สวัสดีค่ะ ชนิดา มหาดำรงค์กุลอรเอก ชื่อเล่นช้างค่ะ อยู่ในธุรกิจนูสกินมาเกือบ 20 ปีแล้ว จบวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และไปเรียนต่ออีกปีครึ่งที่เดตันโอไฮโอสหรัฐอเมริกา กลับมาทั้งชีวิตทำงานแค่ 6 ปีค่ะ มีครอบครัว มีลูกชายที่ทำให้พ่อแม่สมหวังทุกอย่าง 3 คน เลี้ยงลูก 20 ปีเต็มๆ วันหนึ่งคุณลิลลี่เพื่อนรักแนะนำให้รู้จักธุรกิจนูสกิน ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจว่าให้ทำอะไร คุณสมพงษ์อรเอกสามีบอกว่าเพื่อนไม่ได้ทำอะไรให้เสียหาย เพื่อนจะทำธุรกิจไม่ช่วยเพื่อนแล้วจะไปช่วยใคร ตัวเองก็เลยเข้ามาอย่างงงๆค่ะ คิดว่ามาช่วยเพื่อน มาตอนหลังพบว่าเพื่อนช่วยเรามากกว่าเราช่วยเพื่อนค่ะ พอตัดใจเข้ามาศึกษาจริงจัง มองว่าที่นี่คือโรงเรียนสอนธุรกิจดีๆนี่เอง ถ้าเราเรียนรู้อย่างจริงจัง ที่นี่จะเป็นโรงเรียนที่ช่วยลอกคราบแม่บ้านไร้เดียงสาไร้สาระที่เอาแต่ช้อปปิ้งอย่างเดียวให้มีราคาขึ้นมาได้ อย่างแน่นอน เลยตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแต่เพียงครั้งเดียว Single Decision ค่ะ ก้าวข้ามการถูกปฏิเสธและอุปสรรคทุกอย่างเข้ามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างจริงจังค่ะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ พี่เข้ามาเรียนเขียนอ่านศึกษาเยอะมาก ขยันเรียน มากกว่าตอนเรียนมหาวิทยาลัย ด้วยอีก ผู้นำไปไหนตามไปตลอดค่ะ ตามคุณลิลลี่ คุณจอห์นคุณนุ่น ซึ่งตอนนี้มีตำแหน่งเป็น Three Circle of Excellence บินไปโพรโวยูทาห์สหรัฐอเมริกา ดูตัวตนของบริษัทว่าเป็นยังไง มีจริงไหม บินตามผู้นำไปประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และประเทศอินโดนีเซีย ตอนที่นูสกินจะไปเปิดตัวที่ประเทศนั้นๆ บินไปทั้งๆที่ไม่รู้จักใครเลย บินตามไปเพื่อเรียนรู้การทำงาน เรียนรู้ทัศนคติของคนที่ประสบความสำเร็จ ว่าเขามีชีวิต อย่างไร เขาคิดอย่างไร เขาทำงานอย่างไร การประสบความสำเร็จกับธุรกิจนูสกินมันสนุกมาก ธุรกิจคือโอกาสทำเงินค่ะ Business is the opportunity to make money. นูสกินขายนวัตกรรมเพื่อชะลอความชราระดับพรีเมียมที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง สินค้าที่ทำให้กลับมาดูเด็กทั้งผิวพรรณและสุขภาพค่ะ Bank of America พูดว่าปี 2025 ประชากรวัยทองคำแท่งแท้ๆนะคะ คือวัย 65 ปีขึ้นไป จะมีมากถึง 1 ใน 6 ของประชากรของโลก คนกลุ่มนี้ต้องการดูเด็กและสุขภาพกลับมาแข็งแรงเหมือนเด็กๆค่ะ ตลาดชะลอความชรามีมูลค่า 610,000 ล้านเหรียญค่ะ พี่ขอส่วนแบ่งแค่เสี้ยวของ 1% ของ 610,000 ล้านเหรียญนี้เท่านั้นค่ะ ชีวิตทุกคนน่าจะพอกินนะคะ ตอนที่พี่อายุ 52 ปีเริ่มทำธุรกิจนูสกิน เพื่อนคนหนึ่งพูดว่า ช้าง เธอมีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วขนาดนี้ ทำไมยังไม่พออีกเหรอ เธอน่าจะอยู่เฉยๆได้แล้ว ปีนี้พี่อายุ 72 เพื่อนคนเดิมก็ยังพูดประโยคเดิม ช้าง แก่อย่างนี้แล้วยังทำงานอีกเหรอ ยังไม่พออีกเหรอ พี่เรียนให้ทราบว่านี่ไม่ใช่งานนะคะ แต่นี่เป็นไลฟ์สไตล์ค่ะ พี่ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ ภูมิใจที่ช่วยคนทั้งทางตรงและทางอ้อม ให้เขาได้ฝันของเขาคืนมา ในขณะที่งานประจำให้เขาไม่ได้ พี่อยากสร้างคุณค่าของชีวิตค่ะ ตำแหน่ง One Circle of Excellence ที่ได้มา ยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของความภูมิใจที่ได้สร้างคุณค่าให้กับชีวิต น้องๆค่ะ โอกาสมหาศาลเห็นชัดขนาดนี้แล้ว ทำอะไรกันอยู่คะ สวัสดีค่ะ